แน่นดีขนาดปลาดุก เบิดแล้วบ่ ปลา ปลา ปลาครับพี่น้อง ปลา
โอ้ ป้วนนะครับ
โอ้ มีแต่ปลาดุกอ้อยต้อย
โอ้ คักอยู่พี่น้อง สาซ้ำนี่เราจะไปหาขุดใหญ่หลาย เอานี่เอาเสียมเด้อพี่น้องครับ เอาบักจกขุดเอา
ตายแล้วพี่น้องเอ้ย
สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้พาลุงแม็กมาลงปลาครับผม สาน้อยๆ เลี้ยงไว้ข้างบ้านกินง่ายง่ายครับพี่น้อง สิเอารุ่นใหม่มาลงพี่น้องครับ อยู่นี่เป็นบ่อปลาดุก เลี้ยงปลาดุกบิ๊กอุยปีกว่าแล้ว สิเอาปลาน้อยมาลง ย่านปลาใหญ่มันกินปลาน้อยครับ ก็เลยเคลียร์บ่อก่อนพุ้นนะ สาอยู่นี่ดีแฮงพี่น้องครับ คล้ายๆ บวกธรรมชาติเลยครับ บ่ได้ปูผ้ายาง กุ้งหอยปูปลามีครบครับพุ้นนะ หอยเชอรี่ก็มีแต่หอยเชอรี่สีทอง นี่นี่ปลาลุงแม็กนี่ อู้ นั่น ว้า นั่นนั่นนั่น เห็นบ่
โอ้ มาแล้ว มาแล้ว เห็นแล้ว พุ้น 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 พุ้น
นี่นี่นี่มาแล้วพี่น้อง
คืออันนี้ เออ ให้มันสมเอาปั๊มมาเนี่ย
สิมาลงปลา สิมาย่างปลามื้อนี้ครับ เลี้ยงปลาดุกได้ปีนึงแล้ว ซิดกินสิเบิดแล้วพี่น้อง ว่าปลามันหน่อยลง มันสิเอารุ่นใหม่มาปล่อยเลยก็ย่านมันกินกัน ย่านมันบ่รอด ก็เลยเคลียร์ตัวเก่าออกก่อน
เป็นไงปั๊มผม
โอ้ คักคักคัก
ตอนนี้เป็นระบบดูดโคลนนะครับนี่
ครับ
เบิ่งน้ำน้อยๆ คือว่าต้องย่าน
ครับผม
ดูดได้เบิดเลยนะครับนี่ พุ่น ดูด นี่มันคือดูดขี้ตมนะครับ
ดูดขี้ตมไปนำนะครับ
ดูดขี้โคลนไปเลย
ครับ โอ้ โอ้ อย่าปา อย่าปา เอา เดี๋ยวผมถามความเห็นลุงแม็กจักหน่อยนะ มาเฮ็ดสาน้อยๆ ขุดเลิก 50 เซนแนวนี้ มันคิดว่ามันดีจั่งใดนะครับ เอา
ถามว่า ถามหาข้อดีนะครับ ข้อดีของมันก็คือกินปลาง่าย กินปลาง่าย ดูแลง่าย ล้อมง่าย เนาะ
ครับ
น้อยๆ ใกล้บ้านนะครับ บัดนี้เวลาเฮาสูบกับปั๊มน้อยๆ บัดนี้ก็สามารถจัดการได้จบ
ครับ
บ่ต้องไปยาก เอาเครื่องมาตั้งมาหยังนะครับ เป็นไง
ซ้ำนี่ก็แล้วเหรอ
แล้วเหรอครับ
แม่นสิหดต้นไม้ก็เฮ็ดได้เด้ครับนี่พี่น้อง
เออ
เฮ็ดบ่อมาปีหนึ่งกว่าๆ แล้วบ่ได้เปลี่ยนน้ำจักเทื่อพี่น้องครับนี่ แนวมันเป็นบ่อดิน มันบ่เน่าครับ บ่อกว้างประมาณ 5 เมตรนี่แหละ 5 คูณ 5 เมตร เลี้ยงปลาดุก 700 ตัว ปลาดุกบิ๊กอุย ปลาดุกนา
ได้สิได้กิน
ป้วนนะครับ ตักเอา เออ ออก
เซาเลี้ยง เซาเลี้ยงปลาดุกมันจับยาก
<laughs> แนวมันเลี้ยงง่าย
เลี้ยงปลาค่อ เลี้ยงปลาค่อ เอาฮอดอีปูพุ่นไปอยู่นี่
เอาแล้วเนาะ หามันหลายก็สิพอได้ไปให้ผู้เฒ่ากิน เฮ็ดแนวกินนะแม่เนาะ ฮึบ พุ่นน่ะ
จานปักมือได้ยังไง เป็นหรอวะ
โอ้
รุ่นหน่อย
นี่เลี้ยงปีกว่าพี่น้องครับ ปลาดุก เลี้ยงปีกว่า
บ่ได้เลี้ยงดอก เพิ่นปล่อยถิ่มไว้เบิ่งๆ นะ
ปล่อยไว้ครับ ปลาดุกบิ๊กอุย แต่ว่ามันสิมีหอยเชอรี่นะครับ ลางเทื่อหอยมันไข่แล้วมันออกตัวน้อยมา มันก็เป็นอาหารปลาครับ ตัวรอดก็ใหญ่ไป มีปูมีหยังมันสิอาศัยอิงอาศัยธรรมชาติเลย ปลาดุกมันกินง่ายเนาะครับเนาะ แหนแดงก็มีก็เอามาลงไว้นำแหน่
เฮ้ย ก็ปักจับสูได้ละ สิปักมือละ
ได้ละครับ ปูมันเข้ามาอยู่เองครับ ปูเข้ามา
แน่นดีขนาดปลาดุก เบิดแล้วบ่ เอ้า พุ่นน่ะ
สอง
โอ้ มันยังเหลืออยู่ตัวนี้
สอง สอง สอง
โอ้
โอ้ มันหมุนตัวมันแม่เพลงอะไรล่ะ เหลือบ่ได้เด้นี่
เสือเอาบุญข่อยเปื้อนบ่ได้ มื้อแลงสิเบิ่งหมอลำอยู่
เหลือบ่ได้เด้ครับนี่
ใช่ล่ะ
ไม่ได้กินปลาหน่อย ใช่ละ ใช่เลย ซื้อทางได้ครับ ว้าว ลงนะ โอ้ย แต่ว่ามันสิบ่หลายปานนี้ครับพุ่นนะ ทั้งหอยทั้งปู
เอาไว้ยังปู
เอาหามันได้หลายสิได้ปนนี่เนาะ
โอ้ย สองตัว ครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับ บริษัทไพโอเนียมอเตอร์ จำกัดมหาชนนะครับ ผู้ผลิตปั๊มน้ำนะครับ ผลิตปั๊มน้ำมอเตอร์ มาตรฐานส่งออกนะครับ มื้อนี้ทดสอบประสิทธิภาพแล้วนะครับ ค่อนข้างจะสูง เหมาะสมกับราคานะครับ วัสดุที่เพิ่นใส่นะครับ เลือกใส่ก็เป็นวัสดุที่แข็งแรงนะครับ ถือว่าแข็งแรงทนทานนะครับ ประสิทธิภาพดี ปั๊มน้ำก็มีหลายขนาดนะครับ ที่เพิ่นส่งมาให้นะครับ ก็อาจจะรีวิวบ่ครบนะครับ พี่น้องก็เลือกซื้อได้ ประเภทครัวเรือน ดูดน้ำหน่อยๆ หดสวนหดผักใหญ่ๆ นะครับ เปลี่ยนน้ำสาบ่อปลา รวมไปถึงการดูดโคลนน้ำนะครับ หรือว่าพี่น้องมีบาดาล มีห้วย มีหนอง ก็สามารถพวกใส่หอยโข่งได้นะครับ พี่น้องสนใจสินค้านะครับ หรือว่าอยากจะทดลองซื้อไปใส่นะครับ ก็ติดต่อได้ที่ตัวแทนจำหน่าย มีทั่วประเทศทุกจังหวัดนะครับ แล้วก็ร้านเกษตรชั้นนำนะครับ ทั่วไปนะครับ และก็ที่สำคัญนะครับ บริษัทไพโอเนียมอเตอร์จำกัดมหาชนนะครับ บ่ได้เกี่ยวกับบริษัทเครื่องเสียงอีหยังเลยนะครับ พี่น้องฝากไว้แน่นะครับ พี่น้อง
บริษัทไพโอเนียปั๊มก็คือปั๊ม
ปั๊มก็คือปั๊มนะครับ
เครื่องเสียงก็ต่างหาก บ่ได้เกี่ยวหยังกันนะครับเนาะ
พี่น้องอาจจะคุ้นหูแค่เครื่องเสียงนะครับ แต่บริษัทไพโอเนียปั๊มน้ำหรือว่าประเภทมอเตอร์นี่นะครับ ผลิตส่งออกต่างประเทศนะครับ ส่วนมากขายอยู่ที่ญี่ปุ่นนะครับ Made in Thailand ทั้งหมดเลย ผลิตในไทยส่งออกต่างประเทศ